ตั้งสติระลึก รู้สึกตัวทั่วพร้อม ระลึกสังเกต พิจารณากาย ในกายอยู่ เวทนาในเวทนาอยู่ จิตในจิต ธรรมในธรรมอยู่ กายในกายก็มี ลมหายใจเข้าออก เป็นต้น หายใจเข้ามีสติระลึกรู้ หายใจออกมีสติระลึกรู้ ตามรู้ลมหายใจเข้าออกให้สบาย หายใจเข้า สบาย หายใจออกสบาย ปรับผ่อน ลมหายใจเข้าออกให้สบาย บางขณะลมหายใจก็เข้ายาวลึก ผ่อนออกคลายออก ยังมีสติ สังเกตความรู้สึก หายใจอย่างไรที่ ผ่อนคลายคลี่คลาย หายใจอย่างไรที่มันสบาย ร่างกายหายใจยาว หายใจสั้น แล้วแต่เขา ดูว่าให้มันเป็นไปอย่างคลี่คลาย สังเกตเวทนาอยู่ มีทุกข์มีสุข มีสบายมีไม่สบาย จิตใจ จิตเป็นธาตุรู้สภาพรู้ และจิตเป็นความรู้สึก ระลึกรู้ เวทนา ปรากฏทางกายทางใจ ระลึกรู้จิต จิตเป็นธาตุรู้ รับรู้อารมณ์ ธรรมต่างๆที่ปรากฏเกิดขึ้น ทั้งที่เป็นกุศลอกุศล สังเกตลมหายใจให้เขาหายใจเขาเอง ในการหายใจเข้าออก รู้สึกกระเพื่อม สะเทือนเคลื่อนไหว หน้าอกหน้าท้องกระเพื่อม ตึงตึงหย่อนหย่อนไหวไหว รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบาย รับรู้ด้วยความ ปล่อยวางวางเฉย ความเย็น รู้สึกเย็น ที่กาย มีความเย็นมีความสบาย มีใจที่รับรู้ ความสบาย กับใจที่รู้ เป็นของ เป็นคู่กันแต่ว่า เป็นคนละอย่างคนละธรรมชาติ ความเย็นความสบายกับใจที่รู้ คนละอย่างกัน ความเย็นเย็นอยู่ที่กาย รู้รู้นั้นอยู่ที่ใจ ใจไปรับรู้ความเย็นใจไปรับรู้ความสบาย แล้วใจก็มีความรู้สึก ใจมีความรู้สึกต่างๆ สงบไม่สงบ รู้สึก ผ่องใส รู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ใจก็มีวินึกคิด มีคิดนึกมีวิตกวิจาร ปรุงแต่งในกระแสจิต ระลึกอย่างปล่อยวาง สติระลึกรู้อย่างปล่อยวาง รับรู้อย่างปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดถือยึดมั่น สังเกต สภาพได้ยินเสียง สภาพคิดนึก ความรู้สึกเย็น รู้สึกสบาย รู้สึกไม่สงบใจ รับรู้ไปด้วยความปล่อยวาง ฝึกใจให้ปล่อยวาง เมื่อวาง ใจก็จะเบา ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้น ใจที่ปล่อยวาง ปล่อยวาง วางเฉย จิตใจก็จะผ่องใสขึ้น เบิกบาน ปล่อยวาง วางเฉย ไม่ว่าอะไร ใจที่ไม่ว่าอะไร ใจที่ไม่เอาอะไร ไม่จดจ้อง ไม่เพ่งเล็ง แล้วรู้สึกว่ามีการจดจ้อง ก็ถอนความรู้สึก รับรู้ดูเบาๆ หรือทำเหมือนไม่ดูอะไร ทำเหมือนจะไม่ดูอะไร หยุดใจไว้ นิ่งๆ ไม่วิ่งไปจับอารมณ์ รักษาใจวางจิตใจไว้ปกติ ไม่เพ่งหา หยุดใจอยู่ รู้ใจอยู่ ใจก็มารู้ใจ จิตมารู้จิตเนี่ย สังเกตความรู้สึกอยู่ ความรู้สึก ปรากฏที่ร่างกายทั่วๆตัว ปรากฏที่จิตใจ ประคับประคอง ประคองจิต สติจะต้อง มี สภาวะให้ระลึกรู้อยู่ มีสภาวะตลอด ความเย็นความสบาย สังเกตความ เปลี่ยนแปลง ความเกิดดับ ความบังคับไม่ได้ ดำเนินเจริญสติ ให้เข้าสู่ ปัจจุบัน ไร้จากการบังคับ รู้ปัจจุบันสภาวะ ไม่คิดไปอดีตไม่คิดไปอนาคต ไม่คิดไปในเรื่องราวต่างๆ พยายามฉุกรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ ความรู้สึก ความสบายความเย็นสบาย ใจที่รับรู้ใจที่รู้สึก ใจที่ตรึกนึก ความรู้สึกในจิตใจ สังเกตความขุ่นมัวความผ่องใส ความสบายความไม่สบาย ระวังใจไม่ให้เผลอ ใจเผลอก็รู้ว่าเผลอ ใจมีสติก็รู้มีสติ นะเผลอก็รู้ว่าเผลอ มีสติก็รู้ว่ามีสติ คิดก็รู้ว่าคิด ปรุงแต่งอยู่ก็รู้จิตที่ปรุงแต่ง สบายกาย สบายใจ ก็รับรู้อยู่ ทิ้งสมมติ หลุดจากรูปร่างสันฐาน ไม่มีแขนขาหน้าตาทั้งหมด มีแต่ความรู้สึก แต่ไม่มีสวดทรงรูปร่างกาย ไม่ตีความหมาย ไม่ขยายเป็นรูปร่าง รู้ดูเบาๆ สัมพันธ์กับการรู้จิต